หลักสูตรผู้นำพลังอำนาจแห่งชาติค่ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่การอบรมในรุ่นที่ 2 แล้วนะคะ และเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้มีการจัดพิธีเปิดหลักสูตร พอช.รุ่นที่ 2 ขึ้นค่ะ โดยมีคุณกรณ์ ทัพพะรังสี อดีตรองนายกรัฐมนตรีให้เกียรติเป็นประธานในพิธี เปิดหลักสูตรผู้นำพลังอำนาจแห่งชาติ หรือหลักสูตร พอช.รุ่นที่ 2 National Power Leadership Executive Program นะคะ โดยมีศาสตราจารย์พลตำรวจตรีดร.ชัชนันท์ ลีระเติมพงศ์ประธานกรรมการมูลนิธิสยามวโรดม และดร.บุษราวงศ์รักศักดิ์รองประธานกรรมการมูลนิธิสยามวโรดม กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมอบรม ณ โรงแรม Marriott กรุงเทพสุขุมวิท 57 ค่ะ หลักสูตร พอช.รุ่นที่ 2 นี้นะคะ จัดขึ้นโดยมูลนิธิสยามวโรดม ร่วมกับภาคีเครือข่าย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย สถานีโทรทัศน์ TNN 2 และบริษัท EDU Wisdom Thailand จำกัดค่ะ ซึ่งระยะการฝึกอบรมนะคะ ก็จะมีขึ้นระหว่างวันศุกร์ที่ 6 มิถุนายน 2568 ถึงวันศุกร์ที่ 5 กันยายน 2568 ค่ะ โดยศึกษาเรียนรู้ในห้องเรียน และศึกษาดูงานนอกสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยมีรูปแบบการเรียนรู้ทั้งการบรรยาย การเสวนาทางวิชาการ การวิเคราะห์กรณีศึกษา และการเรียนรู้นอกชั้นเรียนค่ะ
รวมถึงครับการทำเอกสารวิชาการรายกลุ่มใน 4 หัวข้อหลักก็คือ ภาคสังคมสงบสุขสามัคคี ภาคเศรษฐกิจหมุนเวียนดีลดหนี้สิน ภาคการเมืองการเมืองเรื่องสร้างสรรค์ และภาคการทหารมั่นคงรักษาผลประโยชน์ชาติ โดยใช้เครื่องมือการมองภาพอนาคต เพื่อจัดทำแผนระดับองค์กรสำหรับผู้บริหารระดับสูง ในองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคสังคม เพื่อสร้างความตระหนักรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของทิศทางการบริหารการจัดการ ความสัมพันธ์เชิงบูรณาการของพลังอำนาจแห่งชาติ ด้านสังคม เศรษฐกิจ การเมือง การทหาร เทคโนโลยีและความเชื่อ ผ่านการเรียนรู้แบบเจาะลึกหน่วยงานกระทรวงของประเทศไทย องค์กรภาคเอกชน และองค์กรภาคสังคมที่เกี่ยวข้อง และเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเชิงกลยุทธ์อย่างเป็นระบบ ให้แก่ผู้บริหารระดับสูง ให้สามารถวิเคราะห์ประยุกต์ ปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาท เพื่อร่วมกันรับใช้สังคมและประเทศชาติ และเป็นพลังอำนาจแห่งชาติครับ
โดยได้รับความร่วมมือจากผู้อบรมรุ่นที่ 1 นะคะนำโดยประธานรุ่นท่านพินิจจารุสมบัติ พร้อมด้วยผู้มีชื่อเสียงจากทุกวงการ ให้การตอบรับเข้าร่วมอบรมอย่างอบอุ่น ด้วยอุดมการณ์เดียวกันนะคะ ในการทำเพื่อประโยชน์ของสังคมและประเทศชาติอย่างยั่งยืนค่ะ